เหมือนที่เราเคยเรียนมาในระดับอนุบาล2แต่เปลี่ยนรูปแบบจากที่เราเคยขึ้นเวทีทำการแสดง คราวนี้เด็กๆได้ร่วมกันทำบิ๊กบุ๊ก คือสร้างหนังสือนิทานของเขาขึ้นมาเองเกี่ยวกับโครงงานข้าว แล้วก็มีผลงานต่างๆ การวาดรูป
ไม่คุยค่ะ
การทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นฉีกปะติด เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเด็กๆเคลื่อนไหวตามจินตนาการของตัวเอง บางคนอาจจะดูไม่เป็นรูปร่าง แต่เขาสามารถบอกได้ว่าเขาเล่นเป็นตัวอะไร เขาแสดงเป็นตัวอะไร นั่นก็คือจินตนาการของเขา เราส่งเสริมให้เด็กได้กล้าคิดกล้าแสดงออก มีความมั่นใจมากขึ้น ที่เหมาะสมกับวัยของเขาพร้อมที่จะไปม.1 โดยการสื่อสารผ่านการเล่านิทานที่ทำทั้งหมดมา ที่เราเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่ โครงงานของเรา เราจะเรียนแบบต่อยอด เราไม่เรียนแล้วหยุดเลย เราเรียนแล้วเรามีช่วงจังหวะ ในการที่จะไปเรียนรู้เป็นระยะระยะ ระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3แล้วสุดท้ายเรามาสรุปการรวมเล่ม เป็นนิทาน ผลงานของเขาจะอยู่ข้างหลัง จะเป็นการวาดภาพ อันนี้ก็คือให้เขาครีเอทงานของเขาเอง เขาอยากวาดอะไร อยากสื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้เขารู้เรื่องของข้าวเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ตัวละครของเขาต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กๆจะแสดงอะไรให้ผู้ปกครองดู เดี๋ยวขอเชิญรับชมการแสดงนิทาน เรื่อง ต้นข้าว ข้าวขอโทษทีข้าวของต้นกล้า เห็นไหมครูไก่ไม่ได้คิดครูไก่ก็เลยไม่รู้เรื่องครูไก่จำไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ ชื่อเรื่องเขาเป็นคนร่วมกันตั้งเอง เนื้อเรื่องเขาก็จะเล่าประโยคต่อกัน แล้วเราเอามารวมกันให้เป็นหนึ่งฉาก จนครบฉากสุดท้าย ฉากจบ นิทานของเราชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะลูก ข้าวของต้นกล้า ขอเชิญรับชมค่ะ ข้าวของต้นกล้า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีท้องทุ่งนาที่สดใสสวยงาม ก่อนนะ ก่อนนะ ในหมู่บ้านแต่ละบ้านทำนาปลูกข้าวกันทุกบ้าน และบ้านของต้นกล้า ก็ทำนาเช่นกัน วันนี้ต้นกล้าก็มานากับพ่อและแม่ แต่ต้นกล้าแอบไปนอนหลับ แล้วต้นกล้าก็ฝัน ต้นกล้าฝันเห็นต้นข้าวเหี่ยวเฉา มีสีส้มเต็มไปหมด เพราะขาดน้ำขาดปุ๋ย ขาดการดูแลเอาใจใส่ ไม่เหมือนที่เคยเห็น
ดอกไม้ตาย อย่าเพิ่งไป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  ไป หลับตา หลับตา
ต้นกล้าสะดุ้งตื่นรีบวิ่งไปหาพ่อและแม่ แล้วช่วยพ่อแม่ทำนา ต้นกล้ากลัวว่าทุ่งนาจะเป็นเหมือนในฝัน หลังจากที่ต้นกล้าช่วยพ่อแม่ทำนาทุกวัน ทุ่งนาของต้นกล้าก็ออกรวงพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ข้าวของต้นกล้ามีเม็ดขนาดใหญ่ ต้นกล้าและครอบครัวดีใจ มีความสุขที่มีข้าวขึ้นยุ้งฉาง
ไม่ได้นะ
ยักษ์ตัวใหญ่เข้าเมืองเดินเล่น สองเท้าก็เท้งเทงเพราะไม่มีรองเท้าจะใส่
ยักษ์ถามว่ามีใครขายรองเท้าไหม
เขา
ยักษ์ก็ย้ายใหญ่คงไม่มีใครเขาทำ เด็กตัวเล็กบอกให้ยักษ์เอาผ้ามาพัน พันเท้านั้นแล้วก็พันเท้านี้ ยักษ์ดีใจรองเท้าใหม่เล่าทีร่าเริงและยินดีเต้นระบำทันใด